คนขับรถแท็กซี่กับคนขี่รถจักรยานยนต์มีปัญหากันบนท้องถนนด้วยถ้อยคำที่ว่าพี่รีบเหรอ
จ้อ ค่ะ
พี่รีบเหรอ เสร็จแล้วมันก็มีบางถ้อยคำที่มันอาจจะไปสะกิดใจคุณผู้ชมต่อมโมโหหนักชนิดที่ว่าคนขับรถแท็กซี่เองก็ เอาตัดสินใจชนเลยแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นนาทีหวุดหวิดถ้าไม่หลบก็ล้อทับเหมือนกันนะเอาไปดูกันหน่อยครับ เนี่ยอย่างกระหนังเฉินหลงอะ
อุ๊ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ล้มลุกคลุกคลานของจริง
อ้อ
กลิ้งหลุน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 เลยเห็นไหม นี่ภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองใกล้กับโรงเรียนที่ตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการคุณผู้ชม แท็กซี่คันนี้เป็นคันสีเหลือง ขับตามรถมอเตอร์ไซค์มาจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวขวาเข้าลานปูนตัดสินใจชนเลย คนขี่มอเตอร์ไซค์กลิ้งกลิ้งกลิ้งไหลตลบตัวคลุกฝุ่นแต่กลับมายืนได้
ค่ะ
แล้วก็หลบรถแท็กซี่ได้ทันไม่อย่างนั้นถ้าเกิดยังนอนแช่อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรเหมือนกันนะ ถูกไหม
ค่ะ
ผู้เสียหายอายุ 27 ปีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่าแบบนี้ ระหว่างทางก่อนจะมาถึงจุดพีคจุดเกิดเหตุเนี่ย รถแท็กซี่คันนี้ขับปาดและเบียดรถตัวเอง มอเตอร์ไซค์ก็เลยเคาะกระจกถามคนขับรถแท็กซี่ก๊อกก๊อกพี่รีบเหรอ
อืมแค่นั้นเลย
แท็กซี่ตอบกลับมาบอก รีบ
อ๋อ
ตนก็โมโหพูดตอกหน้ากลับไปเลย พี่รีบผมก็รีบเหมือนกันไอ้
อืมจุดๆๆไว้
กลายเป็นว่าประโยคไอ้ตอนหลังเนี่ยไอ้ อันเนี้ย
ขึ้นเลย
ไอเฮียเนี่ยกลายเป็นว่าคำพูดประโยคนี้ไปสะกิดต่อม
ค่ะ
หัวร้อนความร้อนขึ้นยิ่งกว่าความร้อนรถ
นั่นน่ะสิ
ปรีดฟู โหไอ้น้ำเดือดเลยก็เลยขับรถไล่ตามชนเหมือนที่เห็นในคลิปนะครับ
แล้วผมก็บอกว่าพี่รีบผมก็รีบเหมือนกันเลยครับพี่เขาบอกว่าอย่างนี้ผมก็พูดตรงๆเลยแหละมันเป็นที่เผลอครับพี่ผมได้ยินในเสียงรถเร่งมาแล้วผมหันกลับไปก็พุ่งตามในคลิปที่กล้องวงจรมีอยู่เลยครับ
อ๋อคือเขาขับไล่ชนตูดหนูเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือไล่เหยียบผมเลยแหละเอาง่ายๆถ้าพูดหยาบๆเลยก็ไล่เหยียบเลยครับจังหวะสุดท้ายผมก็โดดออกได้ดีที่มันไม่ไปติดใต้ท้องรถเลยครับ
เออ
แล้วผมก็
คือถ้าแบบนี้เราเห็นแบบนี้
ค่ะ
ถามว่าพยายามฆ่าได้ไหม
เออมันเหมือนพยายามฆ่าได้เลยนะเพราะเหมือนตั้งใจอะเออ
ถูกไหมแต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่เราก็ดูเจตนานะกันชนยุบเลยนะเห็นไหมก่อนที่เราเห็นกันชนเคลื่อนเลยเห็นไหมสปอยเลอร์แบบ
ค่ะ พังอะ
คราวนี้ เขาก็ไปเจรจากันที่โรงพัก
อา
บางปูสภ.บางปูไปถามทางท่านผู้กำกับท่านบอกจริงๆสองฝ่ายเขามาเจรจาไกล่เกลี่ยคุยกันแล้วล่ะ
อื
เพราะว่าเขายกไม้ยกมือขอโทษขอโพยกันไปทางแท็กซี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาทางผู้เสียหายให้ด้วยเงินจำนวนหนึ่งแต่ภาพมันชัดเจนไง
ม
อืม
อืม
ความผิดมันสำเร็จแล้วอะ
ค่ะ
สรุปโดนแจ้งข้อหาอะไรรู้ไหม
คือ
ที่เราคิดกันว่า
พยายามฆ่า
เนี่ยมัน ตั้งใจชนชัดๆอะถึงขนาดเขาแบบ
อา
ช่วยได้เต็มที่แล้วนะข้อหาขับรถโดยประมาท
อ๋อโดนแค่นี้
แล้วก็อนุญาตให้ประกันตัวเดี๋ยวนัดนำตัวส่งฟ้องศาลอีกทีหนึ่ง
นี่ภาพก็ชัดเจน งงเลยเนาะ
เขาก็ยอมง่ายเนาะแต่ถ้าแบบมันบันดาลโทสะกว่านี้ไม่รู้ชีวิตจะยังมีอยู่หรือเปล่านะ
อาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเราเพิ่งจะไปมีอ่านข่าวไปเองเลยหัวร้อนไล่ชนอะไรกัน
คนเขาบอกว่า ให้โอกาสคนสิครับ
แน่
คนเรามันทำผิดกันได้
โอ้
เออ
ให้โอกาสทุกข่าวนี่คือไม่รู้จะยังไงเลยนะถ้าให้โอกาสกันทุกข่าวนะคุณผู้ชมว่ายังไงอะ
ให้โอกาสวันนี้พรุ่งนี้ทำอีกก็บอกเราก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้แค่ยังดียังแบบ
เออไปก่อเหตุอื่น
พี่ก็ใช้วิชานินจาเหมือนกันนะ
ๆม้วนตัว
ลุกขึ้นมามันก็ตำรวจ
ค่ะ
เออ
เขาคงดูแล้วว่าแบบ ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอย่างมากก็อาจจะแค่ฟกช้ำดำเขียวจากจังหวะที่ ล้มเฉยๆแค่นั้นเองนะก็เลยโดนแค่นี้แต่ดูแล้วลักษณะมันรุนแรงอ่ะสำหรับเราอ่ะ
ค่ะ เกิดขึ้นบ่อยนะคะเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนเนี่ยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ